มาคอยเราว่าจะโทรไปนำคอย
ยาชีก็
เม่นโดเม่นโดคอย จะหาย
เอ้ยเรียนโดนมากกว่ากระถามไม่ถามพี่แอนนะถามพี่แอน
เสียงโทรศัพท์ดัง
ปรับตัดเลย ไอ้ปรับตัดเลย
บ่าวมืดก็มาแล้วนะคะ
ฮะ
45ข้ามดัง
ทำตัวนี้บ่
บอข้ามดังแล้วไหมตัวตั้ง
เอาคือว่าได้เชื่อมตัวนี้
บอข้ามไปมันโยกแล้วมันโยกไป ไอ้ทั้งนี้มันโยกแล้วมันโยกไปทางนั้น
เราจะข้ามพี่
เออ
ข้ามน้ำปีไปเขาทักเล็กกูดิ เอายังละทักเล็กเอ็นสองใส่ดีอยู่ ข้ามได้อีก เอายังละทักเล็กสองยิ่งฉลาดอีก แข็ง
ข้ามที่ตรงกลางมัน
วันนี้ลุงเสือไม่ได้มานะคะ
ข้ามร้านเนี่ย
ลุงเสือไป ที่ นาข้าวนะที่วังเยี่ยมเนาะนะคะเพราะว่า เตรียมที่จะดำนา วันนี้ก็
สองข้ามบ่
ไม่ได้มานะคะวันนี้
ไอ้ข้ามสองข้ามบ่
เนี่ย ก็มาข้ามทุกเสา
ป้ากลับมาก็ซื้อขนมซื้อนมซื้อเครื่องดื่มนะคะ
เออเสาหนามันจะข้ามอยู่เพราะว่า
กองซอยกันดิ
ฝากทีมงานนะคะก็ขอบคุณป้าแตนนะคะ
เสาหนามัน กว้างมันต้องค้ำซอยอยู่แล้ว
ที่มีความห่วงใยนะคะ
ก็พูดต้องในเฮ็ดของน้ำผู้ชายนะมีเหล็กก็ต้องเพิ่มเหล็กช่วยกันไป
น่ารักมากเลยนะคะ
นะมัน ถึงเวลาต้องเฮ็ดแล้วไปตลาดละซื้อหยังมาปั่นกินนั่น
นี่เราไปตลาด
ซื้อเครื่องดื่ม
EDC
ซื้ออะไรมาบ้างคะย่า
ซื้อเครื่องดื่มมาให้ทีมช่าง
อืม
เป็นน้ำแดง
ค่ะ
เอ็มร้อย
ค่ะ
แล้วก็พะโล้ละมือ
มีบ่เอ็มร้อยเขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อย
ขนม
มี
พะโล้จะละเอา
เขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อยเขาผลิตตอนใดเอ็มร้อยเจ้าน่ะ
โอ้ ไปเอาแต่กระเทยย่านมา
กระเทยย่าง
กระเทยย่าน
กระเทยย่านพะโล้กระเทยย่าน
กระทิงแดงกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง
บอก
โอ้จักอยู่เนาะเจ้าเนาะ
เอามันว่ากระเทยย่านยี่ห้อเพ้อกระเทยย่าน
กระเทยย่าน่ะกระทิงแดงก็ลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อ
กระเทยเขาไม่กินครับ
ความรู้จักความรู้จัก
เขากลัวเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อ กระเทยย่านกระเทยย่าน
กระเทยยาน
ตั้งแต่ซื้อกระเทยย่านกระเทยย่านไอ้โผเขาไม่กินบ่เบิด เขาไม่กินบ่เบิด ว่ากระเทยย่านกระเทยย่าน
เขากลัวได้เป็นลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อเขาเราเข้าใจว่าเขาไม่กิน เข้าใจแล้ว
ไม่บังเนาะไม่บังเนาะ เดี๋ยวจะเอาภาพเปิ่น
ยังไม่เข้าใจอีก
เข้าใจแล้ว
ย่าทำงี้
นะ
โอ้ดาดาตื่นนอนแล้
เออ
วตาบวมมาเลย
ยังไม่ได้นอนเลยลุงไปกิน
บ่
ดาดา
ข้าว
เอ้ยกำลังรุ่นกับพี่แอนกำลังคุยกับพี่แอนเอ้ยเราไม่ได้ไปกินยาหรอกเราตามตาไปกินข้าวแล้วนอนกิน
เออ
ไปกินข้าว
ก็ธรรมดาละโซ
เรากินข้าวแล้วก็
ลุงช่าง
สเลิบลงแล้วแล้วก็หลับ
ลุงช่างถามหาลุงช่างถามหาว่า ป้าดาไปไหน
กำลังว่าสินอนกินข้าวอิ่มกำลังว่าสินอนเสียงป๊อกป๊อกป๊อกกันแล้วโอ้ลุงทำงานแล้ว
แม่นบ่เขาเอิ้นตั้งแต่เฮิมก็ขึ้นนั่งล้านซอยบ่ก็ขึ้นผู้เดียวน่ะ
เออ
คือผู้เดียวบ่นี่
ไม่ได้ยิน
เออขึ้นเองผู้เดียวเลย
โอ้เก่งเห็นนะ
บ่ได้ง้อไปเลย
บอกโอ้ โอ้
ยกให้เลยผู้ชาย
เดี๋ยว
โอ้
ตัวจริง
ย่าไปดูในคลิปมนโอมคลิปแรก คลิปนี้ก็ ค่ะขอบคุณ FC นะคะฝากติดตาม
เขาขึ้นผู้เดียวเลยเขาบ่ได้ง้อไปเลย
ไปตำมังหุงกินว่าสิรับได้ยินเสียง
ชมช่อง มนโอมชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ตำมงกินบ่
ป้องป้องป้องโอ้จ้า
โอ้มีมะฮุ่งอยู่บ่ยามนี่ก็ได้
โอ้ยหลายแต่ดกแต่ลุง
หลังเงินลงขั้นเป็นไง
ฮะ
หลังเงินลงขั้นเลย
หลังเงินลุงพัน
ดกคักเมื่อแม่นหลังเฮือน
ทางเฮือนลุงพันธุ์บอก
หลังเงินลุงพันกับบ่
หลังเฮือนลุงพันหลังเฮือนอันเสือน่ะก็คอยปลูกไว้น่ะก็เต็มต้นอยู่ดกคัก
โอ้ดุบ่
เออ
ดกคัก
ดุคักกินน้ำกับท่าน
กินน้ำกับท่านดก
เจ้ากินเนาะยาที่ยังไม่ได้สนใจเลย
ตอนนี้ลุงช่างก็ เอามืดมาช่วยแล้วนะคะ
จะเลือกไหม
เบิ่งขนมปังปิ๊บเลยผู้ใดอยากมากินเด้อเพิ่นว่า
ไป
ผู้ใดร่างหูขนมปังปิ๊บอ่ะ
เอากับแม่นั่นตัวกับผู้ใดอยาก
ผู้อยู่ทางนั่งล่างเจ๊จะได้กินบ่านี่
กะลงมากิน
โอ้ย
ยังไม่ลงมากินข้าวสักก้อนนั่นเอง
นู่นคือข้างพี่โก้
มืด กันเลขสองเลย
สองหมุนหรือว่าสองหมุน
อันนี้สอง
DFC ช่องมนโอมนะคะคลิปที่ 2
5 เส้น
ไม่ยากเอาแบบเพื่อจับ
คลิปแรก
นะ
เจ้าจะไปแปะหรอ
เออ
เจ้าก็เอาตู้จับเปล่า
บ่15เส้นตัดมารถ มันแปะจะเลยหัวจี้แล้วมันก็ค่อยๆดัดใส่ ได้อยู่15เส้นกับมารถ
อะไรเก็บในเด็กเขาอยู่ไหน
จับจี้
จะ
คะแนนเฮ็ดตรงๆมา
เจ้า
15เส้นมันในยาวอยู่มันสั่นได้15เส้น
ผลไม้
ตลับเมตรอยู่นำขาไปแต่
แล้วถึงแล้ว ถึงไม่ค่อยนะ
มีกระเป๋าเท่าอันนึง
ผลมา แล้ว ที่ภูเก็ตได้บอกความมันลูกเสือคนละ
อย่าเด้20บ่ได้บ่ กัน
ได้20ได้
15นะ
อืม
บริยานหมด
บริยานมีหลังคาแล้ว
มีหลังคาครับ
มีหลังคาหมาเงี้ยอะไรได้ยัง
วานก็จะพนันในเมื่อวาน
มันไม่หลังคาหมาเงี้ยหลังคาหมาหอน
เจ้า พนันในเมื่อวาน
หลังคาหมาหอน มันเงี้ยไม่ธรรมดา
ยัง
หอนอยู่
เอามาส่งโมเดิร์น
ไม่เสียพนันเลยบ่
อันนี้เวลามันหอนเลย หอนแต่มันเงี้ยข้อทันที
ยืนยันข้อเท็จจริง
ลงทุนอ่ะ
คืนจะมีแล้วก็ไปลง
เอา
ก็คืนจะบุญแล้วก็มาลง
เอา เอาโปรยแล้วโปรยแล้ว
มันจะมีเหรอที่จะระเบิด
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
ได้มาเจาะ
ตกแล้วคนกลัว
เมื่อแห้ง เมื่อเราปิ้งแรงอยู่บ่ล่ะหมูแดงเดียวฮะ
ลูกใครตากผ้าไว้โอ้ลูกคอย ลูกคอยตากผ้าไว้
ถ้าเราอยู่บ่
เดี๋ยว DFC ช่องมนโอมนะคะคลิปที่2คลิปแรกก็ฝากไปชมด้วยนะคะ มีใครมาส่ง
นม
อะไร
หนัก
โอ้โห
ของนมของพี่แอนคนเดียว
นมใช่ไหม
หรือคนอื่นก็กินได้ถ้าพี่แอนให้กิน ไป
นมบอก โอ้โหจริงบอก ขอบคุณค่ะ
ก็พี่แอนกินอะไรกับเขาไม่ได้ไง
โอ้ยขอบคุณมากค่ะใครป้าบอก คุณป้าแตนนะคะ เอา
ขนมปี๊บอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า นะก็
ว่า นักเลงเนี่ยไปกินกินเลย
<laughs>
อยู่เทิงเอาเวลาได้กิน มึงเอื้อมมาถึงเนาะ
ลงบ่
โอ้ยว่าตอนลงมากินเด้อเด้อบอกใครเราบอกเอาไว้นี่นะผู้ใดอยากก็กินมาสั่นว่า
เออ เออ อ่ะ
จนฟ้ากินได้เท่าใด
นี่นะคะ ป้าเอฟเนี่ย ขอบคุณป้าแตนนะคะ ซื้อนมมา เดี๋ยวก็จะแบ่งไว้ตรงนี้ด้วยนะคะจ้ะแล้วก็เอาไป ไว้ตัวเองทานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะทุกคน เป็นคลิปที่2นะคะของช่องมนโอม Channel นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอม โฮมซับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มสบู่ เสื้อองค์พ่อปู่แขนสั้น 199 แขนยาว 299 บาทนะคะ ก็ โทรได้ที่เบอร์โทร 092-794-7526 นะคะ ลงมาถึงก็ลุยงานต่อเลยนะคะ ก็ไปชมคลิปแรกเยอะๆนะคะ ของวันเพราะว่าลุงเพิ่งกลับมาเนาะนะคะ แล้วก็มาต้อนรับ FC ได้สักพักหนึ่งนะคะ FC ก็เดินทางกลับนะว่า เพราะว่าคุณแม่ FC เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว นะคะ
มาจากกาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์นะคะ ได้นั่งพูดคุยกับ FC พอดีเลยนะเพราะคุณแม่บอกว่า ตอนมานั้นก็รู้สึกว่าถามหาลุงช่างด้วย ก็เลยบอกว่าลุงพาปู่ไปหาหมอนะคะ ยังไม่กลับมาพอดีเลยนะคะ คุณแม่กำลังจะจุดธูปก็เห็นลุงช่างมาพอดีก็เป็นบุญเนาะนะคะ ได้พบหน้ากัน นะคะ อ่ะก็ดูการทำงานไปเนาะ FC บ่าวมืดมาแล้วนะคะ FC บ่าวมืดมาแล้วนะคะ นี่นะคะจ้ะก็บ่าวมืดเป็นโชเฟอร์พาป้านะคะ ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเนาะนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าทำกับข้าวให้กับ ลุงช่างทานแล้วก็น้องๆนะคะ ต้องมีเมนูหลากหลายนะคะ จะได้เติมพลังนะให้กับลุงช่างด้วยนะในการทำงาน นะก็ดูการทำงานไปนะคะ
โอ้ยนี่แช่เลยเนาะปุ๊ ข้าวมาให้ลุงจ้าง ลุง กินข้าว
เดี๋ยว
เมื่อลูกคราวเดียวแล้วก็มา ก็คราวเดียวอีหลี
อืม
คราวเดียวอะไรบ่าย 2แล้ว
ไปมื้อเที่ยง2 ชั่วโมงหนึ่ง
ย่าได้อะไรมาฝากลุงช่างคะหลังจากที่
ไม่ใช่คราวเดียวเด้อนั่น
อันนี้ป้าทำกับข้าว
กลับมา
บ่อยครั้งนะบ่อยครั้งนะ
ลงมากินข้าวก่อนแล้วคือพูด
ไอ้หมิวไม่ได้เฝ้าใครนะหมิวว่าดูโทรศัพท์อย่างเดียว
มีต้มอะไรคะมีต้มอะไร
แกงปลาข้อ
โอ้ใครทำใครทำคะ
ป้าแตนค่ะ
โอ้
รอบนี้เราได้แกงปลาข้อ
ย <laughs>
แกงปลาอะไรแกงปลาช่อน
ทีมงานมารวมตัวกันแล้วนะคะทีมงานมารวมตัวกันแล้วนะคะ โอ้โห
ก็แค่มา
ลุงช่างทานข้าวลุงช่าง ฝีมือป้าแตน
เสียงโทรมากวะลุงโทรมาแล้วบ่มืด
นะ <laughs> มืดมาถึงก็เตรียมเลยนะคะเตรียมงาน
ป้าว่าเจ้ายังไม่ทันมาจะมา
เตรียมลุยงานกับลุงช่างต่อเลย
นี่เด้อลงมากินเด้อข่าวเด้อ
ทำหน้าที่ตัวเองหน่อยนะ2 อาทิตย์แล้วนะ
เอาแล้ว
โอ้ยพากันมาอยู่จนข้ามบุรบันนี้นะ
2 อาทิตย์แล้วนะ
<laughs> ยาชิมาถึงก็โดนเซลเลยนะพี่น้อง
รับแต่เด็กๆนะ
นะ ยาชิ
ไอ้หมิวบอกว่าอาสาจะอยู่ให้
ภาษาอะไร FC มามีนั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลย
แม่บอก
ผู้ใดแอนไม่เกี่ยวกับแอนที่จะไปตลาด
มันโทรมาคอยว่าจะโทรไปน้ำควายมันโทร เม่นโดงเม่นโดงไป จะหาย
เอ้ยเวียนโดมมากกว่ากระถามนะถามพี่แอนนะถามพี่แอน
เขาเดินจะหาย เสียงโทรศัพท์ดังแล้วทุกลงมาเลยเฮ้ย
ถามพี่แอนดูดิเขาถามว่าวันนี้ใครอยู่เวียนโดมย่าที่เอาแล้วแกไปไหน
ป้า
ไปกับป้า
แกไปถ่ายคลิปเหมือนโอ
ไปถ่ายค้ลิป
เจ้า
ป้าได้เด้ รองเท้าให้น้ำมนต์ น้ำมนต์จะไปโรงเรียนแล้ว
ปั๊บตัดตัวเด็
ครับ
ไอ้ปั๊บตัดตัวเด็
ตัวข้าม ที่หา
ฮะ
ที่หาคำดัง
ทำตัวนี้บอก
ว่าคำดังมันตัวตั้ง
เอาก็มาได้เชื่อมตัวนี้เลย
ว่าไอ้คำนั้น กแล้วมันโยกไปนี่ ไอ้ทั้งนี้มันโยกแล้วมันโยกไปข้างหลัง
จะคำพี่
เออ
คำนะพี่ไปเขาทักเล็กกูดิ อันนี้เราทักเล็กเป็นสองใส่นี่อยู่ คำเลยอีก อันนี้เราทักเล็กสองยิ่งฉลาดไม่กี่แข็ง
แต่ว่า ข้ามนี่ตรงดังมันไหมตัวนี้
วันนี้ลุงเสือไม่ได้มานะคะวันนี้ลุงเสือไป
เพราะข้ามร้านเนี่ยมันก็จะโยกไปที่เก่านะ
ที่ นาข้าวนะคะที่วังเยี่ยมเนาะนะคะเพราะว่า เตรียมที่จะดำนา วันนี้ก็
คำสองข้างบ่
ไม่ได้มานะคะวันนี้
ไอ้คำสองข้างบ่
เนี่ย มันก็ทำที่ เสา
ป้ากลับมาก็ซื้อขนมซื้อนมซื้อเครื่องดื่มนะคะ
เออเสาหนาเป็นคำอยู่เพราะว่า
กองซอย
ฝากทีมงานนะคะก็ขอบคุณป้าแตนนะคะ
เสาหนามัน กว้างมันคำซอยอยู่แล้ว
ที่มีความห่วงใยนะคะ
แล้วคุณเขาจะเฮ็ดห้องน้ำผู้ชายเลย
น่ารักมากเลยนะคะ
ต้องเพิ่มเล็กใส่ลงไป ถึงเวลาต้องเฮ็ดแล้วไปตลาดละซื้อยังมาปั่นกินนั่น
ซื้อเครื่องดื่ม
ซื้ออะไรมาบ้างคะย่า
ซื้อเครื่องดื่มมาให้ทีมช่าง
อืม
เป็นน้ำแดง
ค่ะ
เอ็มร้อย
ค่ะ
แล้วก็เพลือกับมือ
นี่บ่เอ็มร้อยเขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อย
ขนม เพลือแต่ถ้าเอาบางสา
เขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อยเขาผลิตตอนใดเอ็มร้อยเจ้าน่ะ
เรือยาน
กระเทยย่านเพลือกระเทยย่าน
กระทิงแดงกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง
บ่
ยังรู้จักอยู่เนาะเจ้าเนาะ
เอามันว่ากระเทยย่านยี่ห้อเพอกระเทยย่าน
แต่เธอย่าน่ะกระทิงแดงก็ลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อ
กระเทยเขาไม่กินครับ
ก็รู้จักก็รู้จัก
เขากลัวเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อกระเทยย่านกระเทยย่าน
กระเทยยาน
ตั้งแต่ซื้อกระเทยย่านกระเลิศ ว่ากระเทยย่านกระเทยย่านใจแล้ว
ย่าทำงี้
ฮะ
โอ้ดาดาตื่นนอนแล้
เออ
วตาบวมมาเลย
ยังไม่ได้นอนเลยลุงไปกินข้
ก็
ดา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 
าว
เอ้ยกำลังรุ่นกับพี่แอนกำลังคุยกับพี่แอนเฮ้ยเราไม่ได้ไปกินยาหรอกเราทำตาไปกินข้าวแล้วนอนเงี้ย
เออ
ไปกินข้าว
ก็ธรรมดาละโซ
เรากินข้าวแล้วก็
ลุงช่าง
เสลิบลงแล้ว
ลุงช่างถา
เติมแน
ก็รับ
มหา
่
ลุงช่างถามหาว่า ป้าดาไปไหน
กำลังว่าสินอนกินข้าวอิ่มกำลังว่าสินอนได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกก็เลยโอ้ลุงทำงานเลย
แม่นบ่เขาเอิ้นตั้งแต่เขาขึ้นนั่งล้านซอยบ่เขาขึ้นผู้เดียวน่ะ
เออ
คือผู้เดียวบ่นี่
ไม่ได้ยิน
ขึ้นเองผู้เดียวเลย
โอ้เก่งแท้เนาะ
บ่ได้ง้อไปเลย
บ่โอ้ โอ้
ยกให้เลยผู้ชายตัวจริง
เดี๋ยว ย่าไปดูในคลิปมนโอมคลิปแรก อ่ะ